ไก่ห่อให้ละ กินเลย เพิ่งมาเจอกัน ข้ามาดูไก่ข้า ผลจะออกมายังไง เตรียมอาหารมาให้ละ โอ้เดี๋ยว ไปดูหน่อย โอ้เสียงไก่เรียกร้องแล้วนี่ เสียงไก่น้อยฮ้องแล้วนี่ โอ้เกิดแล้วมั้งนี่ โอ้เขาเกิดแล้ว อุ้ย เดี๋ยวเบาๆลูกเบาๆโอ้ต้องหากลุ่มมาครอบไก่เล็กแล้วนี่ เอ้ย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  โอ้ใช่ใช่ใช่ โอ้ตายตาย เขา ทับไก่น้อยนั่นน่ะ โอ้ต้องหากลุ่มมาครอบแล้ว ให้เขาอยู่เฉพาะเขา เดี๋ยวลูกอย่าหิวหิว หิวหิวหิว รู้ว่าหิว โอ้เกิดกี่ตัวนะลูก เกิดกี่ตัวนะ โอ้ไหนไหนขอดูหน่อย นับดูหน่อย6โอ้ได้เห็นที่เห็นนี่6ตัวนะครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ที่เห็นนี่6ตัว เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ ให้ลูกเจ้ากิน เอาลูกอ่ะ มาตรงอ่ะ เอาลูกอ่ะ อ่ะ เอาข้าเทเผื่อไว้เยอะๆไม่ได้เพียวดิ อ่ะโทษที อ่ะ เอาลูกอ่ะ โอ้เห็นออกมานี่6ตัวนะครับ ที่ออกมากับแม่เขา โอ้เดี๋ยว เก็บขยะให้ก่อน เดี๋ยวข้าเก็บขยะให้ก่อน เก็บขยะให้ก่อน โอ้ไก่ลายสวยนี่ โอ้ไก่ เชื้อดีนะครับนี่ พ่อแม่เขา นั่นนะครับ ไก่เชื้อพันธุ์ดีหน่อย ไก่พันธุ์ดี ไก่สายเลือด ของ สมเด็จ พระองค์ดำนั่นนี่ เพราะเพิ่นอยู่ทางเหนือ สมเด็จเจ้า พระองค์ดำท่านก็ ครีธาทัพ มาอยู่แถวเมืองงาย เชียงดาว เราแถบเหล่านี้ก็คือที่ตั้งฐานทัพท่านนะ ไก่แถวนี้ก็ถือว่าไก่ลูกหลานของพระเจ้า พระองค์ดำนะครับ สู้รบ ตบมือกับ ชาวพม่ารามันได้ชนะนะครับ สายเลือดของ ไก่พระนเรศวรนะนี่ธรรมดานั่น นี่ ลูกเปิ้ล ลูก ออกได้6ตัว จากไข่12ฟองนะครับ เอาละ ครึ่งครึ่ง เดี๋ยวไปดูรังอีกทีหนึ่ง ว่าเหลือที่รังกี่ฟอง แต่เท่าที่เห็นนี่ครึ่งครึ่ง ขอดูหน่อยที่รังเขา โอ้เหลืออยู่นี่ เขาลงละ1 2 3 4 5 6 6ตัวจริงๆครับ โอ้อันนี้ โอ้จะออกไหมนี่ลูกโอ้ยังดิ้นอยู่ โอ้โอ้โอ้แม่มันลงก่อนเนี่ย โอ้สงสารจังนี่ นี่ โอ้ยโอ้ย นี่ เสียงยังมีอยู่ ช่วยยังไงนี่ โอ้ตกไปฟัก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ข้าจะช่วยเจ้ายังไงนี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ โอ้ยลูกคะลูกคะ ออกมาออกมาโอ้ย โอ้ โอ้ลูก อยู่นี่ก่อนลูกอยู่นี่ก่อนอยู่กับใครของเพื่อนเจ้าก่อน โอ้ย เอาอยู่กับใครก่อนลูก เดี๋ยวเดี๋ยว แต่จะรอดไหมนี่ เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ห้านก่อนลูกอยู่ห้านก่อน เดี๋ยวเอาผ้ามาทับไป เอาผ้ามาปกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาผ้ามาปก เดี๋ยว ผ้ามาปก ผ้ามาคลุมไว้อ่ะมาลูกอ่ะ เอาผ้ามาคลุม ผ้ามาคลุมกายไว้ ลูกอ่ะ แทนแม่เจ้า อุ้ยเรารอดไหมนี่ แม่เข้าใจร้อนลงก่อนนะน่ะ ฮะ ลูกยังไม่หมดเลยลูกเอ้ย ลูกยังฟักไม่หมดอะมันใจร้อนลงก่อนเนี่ย สงสัยพวกนี้เป็นตัวก่อนแล้วลงมันห่วงไอ้ตัวที่ ลง ทำไงดีนี่ เอาไข่ลงมาให้เขาฟักดีไหม คงไม่เอาแล้วมันคงทับกันละเดี๋ยว เอาฟัก ที่ไฟเอาใช้ไฟฟักเอานะลูกนะ เจ้าลงก่อนนะลูกเอ้ย ฮะ เจ้าน้องใหม่ ไม่กวนไม่กวน ไม่ว่าไม่ว่าเดี๋ยวข้าจะเอาไปฟักที่ไฟเอาเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวหาวิธีเนาะ ไม่ว่าไม่ว่าสงสัยเจ้าห่วงลูกเจ้าที่ พัดลงมาจากรังนะ อ่ะโอเค เข้าใจเข้าใจ เจ้าทำได้ดีที่สุดแล้วทำดีที่สุดแล้ว